ทูลกระหม่อมแม่ไม่ให้ขับ ภาพประทับใจกรมสมเด็จพระเทพ ตรัสเมื่อครั้งประทับบนรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่าช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยามช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องไว้แล้วครับกับสยามนี้มีเรื่องเล่า ซึ่งหากจะเล่ากันในตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 1029 ทูลกระหม่อมแม่ไม่ให้ขับ ครั้งทรงทดลองประทับบนรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ BMW คุณประสงค์บุญยชัย ได้กราบบังคมทูลสมเด็จพระเทพว่า เห็นภาพตอนพระองค์เสด็จเยอรมัน ที่ทรงมีพระฉายาลักษณ์ประทับบนมอเตอร์ไซค์ พระบรมฉายาลักษณ์นี้เป็นที่ชื่นชอบมาก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ทรงพระสรวลและรับสั่งเล่าว่า มอเตอร์ไซค์คันนั้นจอดอยู่ในโชว์รูมไม่ได้วิ่ง แต่คนถ่ายถ่ายเก่งมาก ดูเหมือนมอเตอร์ไซค์วิ่งอยู่ ทูลกระหม่อมแม่ไม่ให้ขับมอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่ 40 ปีที่แล้ว วันนั้นเลยได้ขับแล้ว เมื่อครั้งกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เสด็จไปทอดพระเนตรกิจการ และการดำเนินงานของบริษัท BMW กรุงเบอร์ลิน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2558 ขอพระองค์ทรงพระเจริญ